เธอทำไปเพราะเรื่องใดก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน หยุดทำให้ฉันนึกฝันและคิดไปเองได้ไหม พอสักทีจะปิดประตูหัวใจ ต้องใช้ทำเป็นยันชาต่อจากนี้ไป ขอโทษที
สวัสดีค่ะ พวกเรา KAIBUTSU です
Dance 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 พร้อมจะไปด้วยกันไหม ไม่ต้องกังวลจะเรื่องใดๆไม่ต้องสนใจทิ้งไว้ก่อน ก้าวไปยังโลกที่เราเฝ้าตามหาไม่ยากแล้วนะแค่ลองหลับตาและมองเข้าไปก็จะเห็น Dance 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 เอาละเตรียมใจเอาไว้ ไม่ว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงให้มันท้าทายกันดีกว่า
ค่ะก็เริ่มที่คอนเซปต์วงกันก่อนเลยเนาะก็จะเป็นวงที่ ใช้คอนเซปต์ที่ว่า Super Cheerful and Crazy ค่ะ แล้วก็จะมีเอกลักษณ์คือเราจะแสดง performance ที่มีความ ร้อนแรงแผดเผา แล้วก็ทำให้ทุกคนสนุกไปกับความแปลกใหม่ของวงเราค่ะ ส่วน costume ก็อย่างที่ทุกคนน่าจะชอบกันนะคะมีวงเราจะมีหมวกแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวใส่ดู <laughs> ก็มันจะเป็นหมวกที่ มาจากชื่อวงของเราที่ชื่อว่า KAIBUTSU นะคะ หรือว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นที่ แปลว่า monster หรือว่าสัตว์ประหลาดนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย แต่ละคนก็จะมีหมวกประจำตัวที่ต่างกันไปเป็น KAIBUTSU ของแต่ละ member นั่นเองค่ะ
เธอทำไปเพราะเรื่องใดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหยุดทำให้ฉันนึกฝันและคิดไปเองได้ไหม พอสักทีจะปิดประตูหัวใจ ต้องเชยทำเป็นยันชาต่อจากนี้ไป ขอโทษที
ก็แยกเป็นคอนเซปต์หมวกแนะนำหมวกแต่ละคนกันเลยดีกว่าเนาะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเรื่องของที่ของโมกะก่อนนะคะ ก็จะเป็น หลายหลายคนโดยเฉพาะแฟนคลับ หรือว่าคนที่เห็นก็บอกว่ามันคล้ายเอลโมนะคะ <laughs> เพราะว่าเป็นสีแดงแล้วก็มีลูกตาแบบนี้เลย แล้วก็มีซูชินะคะ ถ้าสมมติว่าจะให้บอกว่าเป็นสัตว์ประหลาดอะไรน่าจะเป็นสัตว์ประหลาดที่สิงอยู่ในร้านซูชิอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ <laughs> มีเหรียญ500 เยน พร้อมกินซูชิสายพานเลยนะคะ มีน้ำลายไหล อาจจะแสดงถึงความชอบกินอาหารญี่ปุ่นของหนูค่ะ
ค่ะปีศาจของโนรินะคะ ก็จะมีหูแบบนี้นะคะ คล้ายๆน้องหมี แต่ว่า ก็ยังมีน้องยูนิคอร์นออกมานะคะ ก็ จริงๆแล้วเนี่ย อยากให้ทุกคนช่วยกันเดาดีกว่า มาดูใกล้ๆดีกว่าว่าปีศาจประจำตัวของโนริเนี่ยคือน้องอะไรเป็นตัวอะไรนะคะ แล้วก็มาดูใกล้ๆได้ที่งานหลังจากสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ อยากให้ทุกคนมาดูใกล้ๆกันเลย แล้วก็เดาไปพร้อมๆกันว่าปีศาจของโนริคือน้องอะไรนั่นเอง
ปีศาจของหนูนะคะก็เป็นเหมือนกับว่าเหมือนเป็นปีศาจเจ้าน้ำตาหรือเปล่าเพราะว่าร้องไห้ตลอดเวลาเลยอันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้หัวนี้มาเพราะว่าแบบมีความรู้สึกคล้ายคลึงกับหนูเพราะว่าหนูแบบว่าชอบงอแงนิดนึงแล้วก็มีลิ้นยาวๆด้วยแบบว่าขี้งอแงขี้น้อยกับทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนน้อง ค่ะ
สำหรับปีศาจของโมนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นปีศาจขนมหวานค่ะ เพราะว่าเรามีขนมอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีมดเกาะด้วย ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น ปีศาจที่กินขนมหวานแล้วไม่ยอมแปรงฟันค่ะ ก็เลยมีมดขึ้นแล้วก็ฟันหลอด้วยนะคะ นอกจากนี้ข้างๆก็มีลูกกระตาด้วยค่ะ มีลูกกระตาอยู่ข้างๆ แล้วก็ผมหย่อยๆนิดนึงเหมือนฝอยทองค่ะ
ค่ะในส่วนของท่าเต้นนะคะ ก็เท่าที่คิดมานะ <laughs> เท่าที่ตัวเองแบบว่าเป็นคนคิดท่ามาท่าเต้นก็จะเป็นทำนองแบบว่าเซ็กซี่สวยหวานนิดนึงแต่ว่าก็จะมีความดุดันอยู่ในตัวค่ะ ใช่ ตั้งแต่เพลงแรกเนี่ยก็จะมีความดุดันเกี่ยวกับการเต้นเนี่ยพอสมควรเลยนะคะ ก็จะมีท่าที่เป็นเกี่ยวกับ break dance หรือว่า house เนี้ยค่ะเข้ามาด้วยทั้งสองเพลงเลยค่ะจะเป็นเกี่ยวกับ house หมดเลย
สำหรับซิงเกิลเดบิวต์ของพวกเรานะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 เพลงค่ะ มีเพลง Shed แล้วก็เพลง Short Hope ค่ะ ทั้ง 2 เพลงเนี่ย produce มาจากทางญี่ปุ่นนะคะ แต่งเนื้อร้องโดย คาคุโมโตะซัง แล้วก็แต่งเพลงโดยนินโดริซัง โดยมีคุณมาร์คไมเวิร์ดเป็นคนที่แปลไทยให้ค่ะ โดยที่เพลงแรกนะคะ เพลง Shed เนี่ยจะเป็นการเชิญชวนทุกคนเข้าสู่โลกของ KAIBUTSU นะคะ จินตนาการเหมือนกับว่าพวกเราทุกคนเนี่ยกำลังใช้ชีวิตอยู่บนจักรยานใช่ไหม เรากำลังปั่นจักรยานไป แล้วลองไหม ลองกล้าที่จะทิ้งความกังวลทุกอย่างไป ทิ้งความทุกข์ แล้วก็ลองหลับตาปล่อยเบรก เข้าสู่โลกที่เราใฝ่ฝันนะคะ ซึ่งมีความสนุกสนานแล้วก็ความท้าทายเราอยู่ข้างหน้า ก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ของพวกเราที่เป็น Super Cheerful and Crazy ค่ะ ส่วนเพลงที่2นะคะ เพลง Short Hope อันนี้จะพูดถึงอาการแอบรักข้างเดียวค่ะ คือถึงแม้ว่าเราจะคิดถึงเขา แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาคิดยังไงนะคะ เราก็เลยเกิดความแบบว้าวุ่นในใจ แล้วรู้สึกปวดร้าวอยู่ข้างในค่ะ ก็ ไม่รู้ว่าจะสารภาพออกไปดีหรือเปล่านะคะ จนท้ายที่สุดเนี่ยช่วงหลังของเพลงเนี่ยเขาบอกว่าไม่ว่าจะคำตอบจะเป็น yes หรือ no เนี่ย เขาคนนั้นก็ต้องเป็นคนกำหนดเองค่ะ ก็จะเป็นเพลงที่แสดงความว้าวุ่นใจของคนที่แอบรักค่ะ
ตอนแรกนะคะเรามีแผนที่จะเดบิวต์ไปแล้วตอนที่เปิดเพจค่ะ ตอนที่เปิดเพจตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงประมาณเดือนมีนาหรือเมษานี่แหละค่ะ
ใช่
ก็ซึ่งนานมากแล้ว
ค่ะ
แล้วพวกเราก็
ตอนนั้นก็เป็นงานที่ดองกี้เนาะ
ใช่ค่ะ เป็นงานที่ดองกี้มอลล์ทองหล่อนะคะ ก็เหมือนว่าจะเป็นงานที่ เป็นงานแรกของพวกเราที่จะขึ้นแบบตอนนั้นเรามีเพลงเดียวค่ะ เราอาจจะเดบิวต์หนึ่งเพลงเลยด้วยซ้ำถ้าเราเดบิวต์ณตอนนั้นนะคะ มันก็เลยถือเวลาถือโอกาสตอนที่เราพักช่วงนี้ไปอะค่ะทำเพลงที่2ขึ้นมา ใช่ ก็เลยกลายเป็นว่าพวกเราเนี่ยเดบิวต์2เพลงกันเลย
ถือว่าซ้อมค่อนข้างหนักเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็แต่ว่าก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันตรงที่ว่าพอมีเคอร์ฟิวหรือสถานการณ์แบบมันไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ก็ต้องมีการหยุดกันไปนานอยู่เหมือนกัน มีอยู่ช่วงหนึ่งเลยประมาณ 2-3 เดือนได้ที่ไม่ได้ซ้อมเลย ไม่ได้มาเจอกันเลยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเพลง2เนี่ยที่พี่โนริเป็นคนคิดท่าหลักๆอะนะคะ ก็ต้องมีการซ้อมผ่านซูมกันด้วย คือเปิดกล้องแล้วก็ให้พี่โนริสอนแล้วทุกคนก็ทำตามอย่างเงี้ยก็จะมีความลำบากของทั้งภาพเสียงดีเลย์โอ้มองไม่เห็นขาชนโต๊ะชนเก้าอี้กันเงี้ยค่ะ
จะร้อง ใช่ค่ะ
ใช่ก็ทุลักทุเลแต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ ก็ <laughs> ถือว่าเป็นการซ้อมที่ แปลกใหม่ดีค่ะ
สำหรับผลตอบรับใน การเดบิวต์ที่ผ่านมานะคะ วันเสาร์ที่ 18 ก็รู้สึกว่า มีคนดูมากกว่าที่เราหวังไว้นะคะ มีคนมา คอมเมนต์มาติดตามพวกเรามากกว่าที่คิดไว้ก็เลยรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ เหมือนผลตอบรับส่วนใหญ่เนี่ยจะ รู้สึกสนใจกับความแปลกใหม่ของพวกเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเซปต์เพลงหรือว่าชุดก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราเตรียมตัวกันมาพยายามกันมาเนี่ยอย่างน้อยทุกคนก็ชอบมันแล้วก็ได้แสดงให้ทุกคนเห็นก็เลยรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนนับหนึ่งใหม่ด้วยเพราะว่าอย่างของเบลก็คือหายไปนานเหลือเกินแบบ มาหายไปจากทุกอย่างไปแล้ว <laughs> ในโลกโซเชียลอะไรเงี้ยก็แบบไม่ได้โพสเลยวันที่เดบิวต์ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้รับโอกาสได้กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองเคยฝันไว้อีกรอบนึงแล้วก็อยากจะบอกแฟนๆทุกคนว่าขอบคุณทุกคนสำหรับการต้อนรับการกลับมาที่อบอุ่นนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนในเร็วๆนี้นะคะ
ค่ะสำหรับโมนะคะก็ เหมือนกันเลยรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะเพราะว่า เราไม่รู้ว่า ในอนาคตมันจะเป็นยังไงใช่ไหมคะก็ ยังไงเนี่ยก็รู้สึกว่ายังอยากเป็นไอดอลอยู่ก็เลยอยากลองพยายามใหม่อีกครั้งหนึ่งกับเพื่อนๆที่น่ารักอีกทั้ง3คนนะคะก็เลย ค่อนข้างดีใจที่ feedback กลับมาดีแล้วก็ชื่นชอบวงของพวกเราค่ะ ก็รู้สึก ค่ะก็รู้สึกขอบคุณทุกคนที่ยังรอคอยโมอยู่นะคะแล้วก็ ขอบคุณที่ต้อนรับกันอย่างดีค่ะก็หลังจากนี้อยากจะให้ทุกคนคอยช่วยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทั้งโมแล้วก็เพื่อนๆKAIBUTSUอีกทั้ง3คนค่ะ
ต่อไปนะคะ ก็ <laughs> สำหรับโมนะคะ คือเป็นคนที่ไม่เคยทำไอดอลมาก่อนเนาะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะว่าคนที่จะมาติดตามเราหรือว่ามาหาเราที่งานนี้จะเป็นใครบ้างนะ จะแบบ มีคนคุ้นหน้าคุ้นตาที่รู้จักก่อนหน้านี้ไหม หรือว่า ส่วนตัวโมเป็นคนที่ตามไอดอลมาก่อนเป็นในฐานะแบบแฟนคลับเป็นโอตะ วงไอดอลญี่ปุ่นอยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะรู้ว่ามี <laughs> คนรู้จักหรือเพื่อนๆโอตะที่เคยเชียร์อยู่ข้างๆกัน เขาจะมาหาเราในฐานะที่เราเป็นไอดอลหรือเปล่า ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ก็สำหรับโนรินะคะ ก็จริงๆแล้วเคยโนริเนี่ยเคยผ่านการเป็นไอดอลมาแล้วนะคะ ก็ จริงๆก็ไม่ได้เจอทุกคนก็นานแรมปีเหมือนกันนะคะ ต่อให้แบบว่าเราจะเคยมีแฟนคลับมาแล้ว หรือว่าเรามีแฟนคลับใหม่เพิ่มขึ้นมา จริงๆแล้วต่อให้เป็นคนเก่าหรือคนใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ หนูก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งที่จะเจอเขาไม่ว่าจะเป็นงานไหนห่างกันแค่1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์หรือนานแค่ไหนหนูก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากจะเจอเขาในทุกๆวันอยู่แล้วอะค่ะ ใช่
สำหรับทุกคนที่ติดตาม KAIBUTSU และทาง Brickinfo อยู่นะคะ ตอนนี้พวกเราก็มีแท่งไฟเป็นของตัวเอง ซึ่งได้รับการสนับสนุนมาจาก King b a d ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยทุกคนอย่าลืมมาสนับสนุนอุดหนุนพวกเราเยอะๆกันนะคะ
แล้วก็สำหรับใครที่พลาดยังไม่เคยดู live debut ของพวกเรานะคะ สามารถดูได้ทาง YouTube ช่อง Siamdol นะคะ หรือ search ว่า The Beginning of KAIBUTSU ก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครดูแล้วเนี่ยก็ดูอีกได้นะคะ แล้วก็เรายังมีเพลงอีกนะ เพลงเนี่ยจะลงทางแพลตฟอร์มออนไลน์สตรีมมิ่งนะคะ ซึ่งจะประกาศอีกที่ในเพจ KAIBUTSU ค่ะ ก็ขอฝาก ผู้ชมของ Brickinfo นะคะ ติดตามพวกเรา KAIBUTSU รวมถึงเพจ member แยกของแต่ละคนนะคะ สามารถหาข้อมูลได้ในเพจของ KAIBUTSU อีกเหมือนกันค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาดูมากเลยนะคะ ฝากพวกเราวง KAIBUTSU ไว้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย